สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับชีวิตครึ่งหลังของโซโลมอนในวันนี้เราจะมา ถอดบทเรียนว่ามีความผิดพลาดประการใดบ้าง จากพระวจนะของพระเจ้านะครับเรารู้ว่าพระคัมภีร์ได้เตือนสอนตั้งแต่ยุคสมัยของโมเสสแล้ว เฉลยธรรมบัญญัติบทที่17ข้อ16 17นะครับได้เขียนไว้อย่างนี้ครับ แต่ว่าอย่าให้เขามีม้าเป็นของตนเองมากเกินไป หรือเป็นเหตุให้ประชาชนกลับไปอียิปต์เพื่อจะมีม้ามากๆเพราะพระยาเวห์ได้ตรัสกับพวกท่านแล้วว่าอย่ากลับไปทางนั้นอีกเลย และอย่าให้เขามีภรรยามากเพื่อจิตใจของเขาจะไม่หันเหไป และอย่าให้มีเงินทอง เป็นของตนอย่างมากมาย พี่น้องครับโปรดฟังครั้งครับ แต่ว่าอย่าให้เขามีม้าเป็นของตนเองมากเกินไป หรือเป็นเหตุให้ประชาชนกลับไปอียิปต์เพื่อจะมีม้ามากๆเพราะพระยาเวห์ได้ตรัสกับพวกท่านแล้วว่าอย่ากลับไปทางนั้นอีกเลย และอย่าให้เขามีภรรยามากเพื่อจิตใจของเขาจะไม่หันเหไป และอย่าให้มีเงินมีทองเป็นของตนอย่างมากมาย พี่น้องครับ พระเจ้าได้เตือน ในสมัยของโมเสสแล้วครับว่าอนาคต ชนชาติอิสราเอลก็จะ เลือกคนที่เป็นกษัตริย์ ตั้งคนหนึ่งจากพวกพี่น้องของพวกเขา เพื่อที่จะมาปกครองเขา แต่พระเจ้าได้ทรงเตือนไว้ก่อนว่าอย่าให้มีม้ามาก เกินไป อย่าให้มีเมียมากเกินไป อย่าให้มีเงินมีทอง มั่งคั่งมากจนเกินไป สามมองครับม้ามากเมียมากมั่งคั่ง มั่งคั่งนี้ชัดเจนครับก็คือหมายถึงเงินทอง ความโลภ เมียมากคือตัณหา กิเลสตัณหาราคะตัณหา ส่วนม้ามากก็คือเป็นเรื่องของอำนาจครับ ม้านี่คือพระราชอำนาจมีม้ามากมีรถรบมาก ก็แสดงว่าตัวเองนั้นมีอำนาจมาก ฉะนั้นมีสามมอครับ มีม้ามีเมียและมั่งคั่ง มากจนเกินไปวันนี้เราจะมาดูนะครับ ว่า สามมอเนี่ยนะครับมันทำให้ชีวิตของโซโลมอนล่มสลายและทำให้อาณาจักร การรับใช้พระเจ้าความสัตย์ซื่อความจงรักภักดีที่เขามีต่อพระเจ้านั้นหายไป มีคนหนึ่งครับชื่อว่าลอร์ดแอคตันนะครับ ท่านเป็นนักประวัติศาสตร์ท่านเป็นนักการเมือง และท่านเขียนอย่างนี้ครับว่า อำนาจ มีแนวโน้ม ที่ก่อให้เกิดการทุจริต และอำนาจที่เบ็ดเสร็จ จะนำมาซึ่งความทุจริตอย่างแน่นอน ภาษาอังกฤษครับเขียนอย่างนี้ครับว่า power tends to corrupt and absolute power corrupts absolutely และ ท่านยังเขียนต่อไปว่า great men are almost always bad men มีความหมายว่า คนที่ยิ่งใหญ่ มักจะเป็นคนเลวเสมอ และแนวคิดนี้ครับได้รับการทดสอบ ในตัวของโซโลมอนมีหลักฐานเยอะแยะมากมายมีคนเยอะแยะมากมายมีหลายหลายกรณีที่พิสูจน์ว่า คำพูดคำนี้มีส่วนจริงอยู่มากครับ ในชีวิตของโซโลมอนนะครับที่มีสติปัญญามาก มีความสำเร็จมาก มีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขมาก เขาทำให้ประเทศชาติเขานั้นรุ่งเรืองมั่งคั่งเศรษฐกิจดีศาสนาก็ดี ความที่เขาได้สร้างพระวิหารก็ทำให้เขาได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า แต่ในที่สุดครับ เมื่อเขา ไม่เชื่อฟังพระเจ้า โซโลมอนนั้นทำลายคำสั่งห้ามสามมอนี้อย่างเรียกว่าหายไปเลยครับ คำสั่งนั้นไร้ความหมายไปเลย ม้ามากคืออำนาจนะครับ โซโลมอนในหลงละเลงในอำนาจในความสำเร็จในชื่อเสียงที่ขจรกระจายไป อำนาจ รวมทั้งเกียรติยศชื่อเสียง อำนาจทำให้คนนั้น หลงละเลง อำนาจทำให้คนนั้นใช้อำนาจในทางที่ผิด เมื่อเขาไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า พี่น้องครับในพระธรรม1พงศ์กษัตริย์บทที่11นะครับ ผมอยากให้พี่น้องจำบทนี้ให้ดีและได้มีโอกาสอ่านนะครับผมจะอ่านให้พี่น้องฟังครับ พระราชาโซโลมอนทรงรักหญิงต่างชาติหลายคน นอกจากพระธิดาของฟาโรห์แล้วมีหญิงโมอับหญิงอัมโมนหญิงเอโดมหญิงไซดอนและหญิงฮิตไทซึ่งเป็นประชาชาติที่พระยาเวห์ตรัสกับคนอิสราเอลว่าพวกเจ้าอย่าแต่งงานกับพวกเขา หรืออย่าให้พวกเขามาแต่งงานกับพวกเจ้า เพราะพวกเขาจะหันจิตใจของพวกเจ้าไปตามพระต่างๆของเขาอย่างแน่นอน โซโลมอน ติดพันหญิงเหล่านี้ด้วยความรัก พระองค์ทรงมีมเหสี700คนนางห้าม300คน และบรรดามเหสีของพระองค์ก็หันพระทัยของพระองค์ไปเสีย ต่อมา เมื่อโซโลมอนทรงพระชราแล้ว บรรดามเหสีของพระองค์ได้หันพระทัยของพระองค์ ไปตามพระอื่นๆและพระทัยของพระองค์ไม่ภักดีต่อพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ ไม่เหมือนอย่างพระทัยของดาวิดพระราชบิดาของพระองค์ เพราะโซโลมอน ทรงดำเนินตามเจ้าแม่อัชโทเรตพระของชาวไซดอน และตามพระมิลโคม สิ่งที่น่าเกลียดน่าชังของชาวอัมโมน โซโลมอนจึงทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์ และไม่ได้ทรงดำเนินตามพระยาเวห์อย่างเต็มพระทัย ไม่เหมือนอย่างดาวิดพระราชบิดาของพระองค์ แล้วโซโลมอนได้ทรงสร้างปูชนียสถานสูงบนภูเขาที่อยู่ตรงข้ามกรุงเยรูซาเล็ม สำหรับพระเคโมช ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังของโมอับ และสำหรับพระโมเลกซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังของคนอัมโมน พระองค์ทรงทำอย่างนั้นเพื่อมเหสีต่างชาติทั้งหมดของพระองค์ หญิงเหล่านั้นได้เผาเครื่องหอมและถวายเครื่องสัตวบูชาแก่บรรดาพระของพวกนาง ข้อ 9 ครับ พระยาเวกริ้วโซโลมอน เพราะพระทัยของท่านได้หันไปจากพระยาเว พระเจ้าแห่งอิสราเอล ผู้ทรงปรากฏแก่ท่าน2 ครั้งแล้ว และได้ทรงบัญชาท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ท่านไม่ควรไปติดตามพระอื่นๆแต่ท่านไม่ได้รักษาพระบัญชาของพระยาเว เพราะฉะนั้น พระยาเวตรัสกับโซโลมอนว่า เพราะเจ้าทำเช่นนี้ และเจ้าไม่ได้รักษาพันธสัญญาและกฎเกณฑ์ของเราซึ่งเราได้บัญชาเจ้าเราจะฉีกอาณาจักรเสียจากเจ้าอย่างแน่นอน และมอบให้ข้าราชการของเจ้า อย่างไรก็ตามเพื่อเห็นแก่ดาวิดบิดาของเจ้าเราจะไม่ทำในสมัยของเจ้าแต่เราจะฉีกมันออกจากมือบุตรชายของเจ้า อย่างไรก็ดีเราจะไม่ฉีกอาณาจักรเสียทั้งหมดแต่เราจะให้เผ่าหนึ่งแก่บุตรชายของเจ้าเพื่อเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเราและเพื่อเห็นแก่เยรูซาเล็มซึ่งเราได้เลือกไว้ พี่น้องครับพี่น้องจะเห็นนะครับว่า ขณะที่โซโลมอนนั้นได้หันเหหัวใจหันเหชีวิตหันเหประเทศชาติของเขา ออก จากพระเจ้าพระยาเว แต่พระเจ้าก็ยังมี พระทัยแห่งความเมตตา ทรงไว้ซึ่งพระคุณ ให้โซโลมอนได้กลับใจอยู่เสมอ พระเจ้ามีช่องทางออก สำหรับ ผู้ที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ก็คือกษัตริย์ดาวิด กษัตริย์ดาวิดนั้นได้รัก พระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจ แม้ว่าเขาจะทำบาป กษัตริย์โซโลมอน ก็รักพระเจ้า และแม้ว่าเขาจะทำบาปพระเจ้าก็ให้โอกาสเขา แต่เขา ก็เสียโอกาสนั้นไป ความรักที่เขามีต่อพระเจ้าในอดีตนั้น ถูกหันเหไปเพราะมเหสีชาวต่างชาตินั่นเอง นี่คือข้อเสียของการไม่เชื่อฟังพระเจ้าเรื่องการมีเมียมาก ต้องมีภรรยาคนเดียวครับพี่น้องครับ และนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่สอนหลายครั้งทีเดียวนะครับมีพี่น้องหลายคนพยายามที่จะบอกว่า อับราฮัมก็มีภรรยาหลายคน ยาโคบก็มีภรรยาหลายคน ดาวิดก็มีภรรยาหลายคนโซโลมอนมีภรรยาเป็นพัน ผมขอบอกพี่น้องครับว่าการมีภรรยาหลายคนนั้นผิดพระวจนะของพระเจ้าครับ การมีภรรยาหลายคนในคราวเดียวกัน เป็นสิ่งที่พระเจ้าจะไม่อวยพร พระเจ้าสร้างอาดัมเอวาเป็นคู่กันครับพระคัมภีร์ใช้คำว่าคู่อุปถัมภ์ของเขา การที่โซโลมอนมีภรรยามากทำให้เขาหันเห และการไม่เชื่อฟังบทบัญญัติกฎเกณฑ์ของพระเจ้าทำให้เขานั้นรับหญิงต่างชาติมาเป็นภรรยา และในสุดก็หันเหจิตใจของเขา และปล่อยปละละเลยประนีประนอม ในเรื่องของความเชื่อซึ่งประนีประนอมไม่ได้เลย ประการที่3ครับ มั่งคั่งครับ3มมที่3คือมั่งคั่ง มแรกครับทบทวนม้า มที่2คือเมียมที่3คือมั่งคั่ง คนที่พระเจ้าประทานความมั่งคั่งให้ เราต้องรู้จักพอครับ และรู้จักให้ แต่โซโลมอนน่าเสียดายครับที่เขา ไม่รู้จักพอเขาต้องการมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและนี่คือความโลภครับ ความโลภนั้นเป็นศัตรูตัวร้าย ในการที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้น ออกห่างจากพระเจ้า พี่น้องครับผมอยากจะสรุปนะครับ มแรก คือม้าก็คือเกียรติยศความหยิ่งยโส มีม้ามากเกินไปครับหมายความว่าการที่เรา อยากจะมีคนยกย่องมีความปรารถนาอยากจะมีสง่าราศีมีความหยิ่งยโสมากเกินไป การที่เรายกตัวเองนะครับยกไม่ขึ้นครับ ต้องให้พระเจ้ายกเรา เราจะต้องต่ำลง พระเจ้าก็จะยกเราขึ้นเราจะต้องถ่อมใจพระเจ้าก็จะยกเราขึ้นมา ประการแรกประการที่สองคือเมียมาก เมียมากหมายถึงราคะตัณหากิเลสตัณหาครับ ที่ไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้าในเรื่องนี้ โซโลมอนชีวิตพังครับ และเป็นเหตุที่ทำให้ อย่างอื่นพังไปหมดครับ ความผิดบาปทางเพศการล่วงประเวณีทุกอย่าง พี่น้องครับเราจะต้องรักษาชีวิตของเราให้บริสุทธิ์ ที่จะไม่ให้ผิดบาปในเรื่องนี้เป็นอันขาด ประการสุดท้ายก็คือความมั่งคั่ง ความโลภครับ ความโลภนั้นเป็นบาปใหญ่นะครับ ทำให้เราเองนั้นเห็นแก่ตัว เพราะวิถีของโลกนั้นสอนเราว่า ถ้ามีเงินก็มีทุกอย่างได้ ขอให้มีเงินอย่างเดียวครับ เราคริสเตียนต้องเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าครับแทนที่จะเชื่อฟังโลก ชีวิตของเราต้องหลีกเลี่ยง3มนะครับ เพื่อที่เราเองนั้นจะได้เชื่อฟังพระเจ้าไว้วางใจพระองค์ และชีวิตของเรานั้นจะถูกยกขึ้นอย่างแน่นอน เราอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงมากเหมือนคนอื่น เราอาจจะไม่มี ความบันเทิงเริงรมชั่วประเดี๋ยวประดาวเหมือนกับคนอื่นๆในโลกนี้ในด้านเพศ เราอาจจะ ไม่ได้ร่ำรวยมากเท่ากับคนอื่นๆแต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ จัดเตรียมทุกสิ่ง อย่างพอเพียงเสมอ พระองค์ทรงเป็นพระเยโฮวาห์ยีเรครับ ขอพระเจ้าเมตตาพวกเราด้วย ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าในวันนี้ บทเรียนชีวิตของโซโลมอนครึ่งหลัง เป็นสิ่งที่ข้าพงษ์ทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตระหนักรู้ และระมัดระวังตัว ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเสริมกำลัง ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะประทานทางออกเมื่อข้าพงษ์หลายถูกล่อลวง การอยากมีชื่อเสียง ทำให้ข้าพงษ์หลายหยิ่งยโส การที่ข้าพงษ์หลายถูกล่อลวง ในเรื่องเพศ ในเรื่องของการยั่วยวนราคะตัณหาต่างๆ การที่ข้าพงษ์หลายตกหลุมพรางแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง ข้าพงษ์หลายมีใจโลภขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตา ทรงปิดกั้น ในสิ่งต่างๆที่พวกข้าพงษ์ทั้งหลาย จะมีหลุมพราง ที่มารซาตานจะล่อลวงให้ข้าพงษ์หลายติดกับของมัน ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดหยิบยกสิ่งเหล่านี้ออกไป ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าชาวนาซาเรต ที่มารซาตานจะไม่มีสิทธิ์ที่จะแตะต้องชีวิตลูกของพระองค์ แตะต้องชีวิตแก้วตาของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตา ประทานทางออก ให้กับข้าพระองค์หลายด้วยเถิด กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน